และที่อยู่เบื้องหน้าของท่านนั้น มันคือถ้ำแห่งความรกร้าง ซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ดึกดำบรรพ์นานาชนิดและที่สำคัญ
สวัสดี
มันยังเป็นรังไข่ของไดโนเสาร์บางตัวอีกด้วย
โอ้ยจะปิดจมูกทำไมอะหายใจไม่ออก
และเราก็ได้พบกับ เจ้าเทอราโนดอน
มันตัวปลอมมันเลย
ไดโนเสาร์ชนิดกินได้เหมือนนก
โอ้ เออไม่น่ากลัวนะ
มันคอยระแวดระวัง
นี่
อยู่บนหน้าผา
แม่นี่ใครอ่ะนั่น
จับจ้องสิ่งที่เคลื่อนไหว
อ่า
โดยเฉพาะไข่ที่อยู่เบื้องล่าง วันใดออกหาอาหารไม่ได้ ไข่ของไดโนเสาร์และเจ้าตัวอ่อนที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกก็คืออาหารชั้นดีของมันนั่นเอง
หัวงู
ไม่ใช่แต่เจ้าเทอราโนดอนเท่านั้นห่างจากถ้ำรังไข่ โอ้โห เจ้าบอนโทซอรัส
โอ้ ก็สูง ไอตัวนี้ยังไม่น่ากลัวกินพืช
มันคือยักษ์ใหญ่ คอยาว เจ้าแห่งหนองบึง
ปล่อยตัวนี้กินหญ้านี่
มันคือไดโนเสาร์
อันนี้กินใบไม้อ่
ใบไม้
ซึ่งถือกันว่า
าคอยาวต้องกินใบไม้แหละ
เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกมีมา และที่ใหญ่สุดๆจะได้แก่
ไดโนเสาร์ใหญ่กว่าไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เจ้าโซโลพอดซึ่งมีน้ำหนักถึง 30 ตันหรือเท่ากับช้างห้าเชือกไดโนเสาร์พันธุ์นี้ชอบกินพืชเป็นอาหารหนองบึงแห่งนี้จึงเป็นขุมทรัพย์แห่งอาหารของพวกมัน และใกล้กันนั้น เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง ขวามือนั่นไง มันมีชื่อว่าไทรซีราทอปส์หรือไทรเซอราทอปส์ซึ่งเป็นชนิดกินพืชเหมือนกับเจ้าคอยาว มันมีเขาสามเขา
แต่เจ้าคอยาว
มีแผงที่หัวเหมือนจาน นั่นแหละคืออาวุธไว้คอยป้องกันตัว ต่อไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายที่กินเนื้อเป็นอาหาร
อันนี้อะไรอ่ะ
แต่ก็ยังดี
บอกกันไหม
เมื่อมีธารน้ำตก ก็น่าจะสันนิษฐานกันว่า น่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่ หลังจากที่พวกของไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว จากนั้นมาสัตว์ที่มีชีวิตก็ถือกำเนิดเกิดใหม่ขึ้นบนโลก ว่ากันว่าเจ้าจอนนั่นแหละคือบรรพบุรุษของมนุษย์ยุคและของพวกเรา
ใช่คนปลอมเอง
เราจะเห็นชีวิตของมนุษย์.